5 โมงเลย
น่าจะถึงประมาณ6 โมง
6 โมง
ว่า
6 โมงนิด
เอาครับ
แต่ถ้าเหยียบอะเออถ้าไปทางคลองไม่กว่าหรอกเพราะว่ามันไม่มีรถเหยียบได้เลย
วันนี้ทีมงาน อ๊อฟแอร์ซิ่ง มี รางวัลให้นะครับแจกคันหนึ่งคันสำหรับคนได้ปลาน้อย นี่ครับ
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ
ของฟันเล็กๆน้อยๆแต่
จากทีมงานดูนี่เป็นผู้อาวุโสเราต้องเราไทยผู้อาวุโสหน่อย
นี่ผู้โอโซ่ครับ
ผู้อาวุโส
เดี๋ยวเราแจ้งรางวัลเลยครับแต่มีข้อแม้ต้องโดดน้ำนะครับวันนี้ได้ปลาน้อย
รอดตัว
ทีมงานอ๊อฟแอร์ซิ่ง
เดี๋ยวให้เขาพูดสัมภาษณ์ตั้งหน่อย
ได้ปลาน้อยโดดน้ำ
สัมภาษณ์เขารู้สึก
ความรู้สึกของคนโดดน้ำเป็นไงครับ
อากาศมันร้อนเลยอยากโดดน้ำ
อ้าวครับ
ไปอ่ะ
เอาเลยครับ
พร้อมยัง
ดูครับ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 ไอ้
มีจอบ้างตามไป
เอาครับ
เก่งไอ้เก่งกันด้วยมีจอมาเนี่ย
ของจริงนะครับ
อ๊อฟแอร์ซิ่งครับ
โอ้โหถ้ามีจอนี่
เฮ้ยตุ้มเลย
ต้องตุ้มนี่จะตุ้ม
น้ำบานครับน้ำบาน <laughs> น้ำบานครับ
น้ำลึกป่ะ แค่นั้นเหรอ
แค่นี้แหละ เฮ้ยเดิน